ยังไงนะ
เข่า
เต็มมะยะโอ้ยลุงลุง
ฮะ
งูงูงู
ฮะ
งูดิ
ใหญ่แล้วบ่
ฮะ
โอ้ งูยังกันนะ
จัก
ใส่ใส่
ลุงมาเบิ่งนี่ลุง
เฮ้ย
น่าอยู่เทิงน่ะรวยอยู่นี่เว้ยอาจารย์ได้คอยบ่ขึ้นเนาะคอยบัดนี้
งูยังนะ
เฮ้ยสิ บ๊ายบายเลย
เก็บไว้หันบ่
อืม
เต็มมะยะ
อ่าโธ่
โอ้ โห
มายังไงนะ
เข่า
เต็มมะยะโอ้ยลุงลุง
ฮะ
งูงูงู
ฮะ
งูดิ
ใหญ่แล้วบ่
ฮะ
โอ้ งูยังกันนะ
จัก
ใส่ใส่
ลุงมาเบิ่งนี่ลุง
เฮ้ย
น่าอยู่เทิงน่ะรวยอยู่นี่เว้ยอาจารย์ได้คอยบ่ขึ้นเนาะคอยบัดนี้
งูยังนะ
เจ้าบ่ได้เห็นบ่รวยอยู่น่ะ
งูยังนะ
งูยังลุงก็ยาวนึง
ขาว
พะจิกาบัดนี้
งูยังนะ
ยาวนะ อ่ารถ
เขาไปเลย
อย่านี่เด้เฮาพะจิกาคือ
งูยังนะงูงูเขียวบ่
จักแล้วโมเมนต์งูเขียวเนาะลุง
งูตีนขา
ตายบ่
งูสิงบ่
งูตีนขาเลย
ตายบ่
บ่ตายแล้ว
อืม
เฮ้ยงูสิงงูยังแล้วนี่
ฝนสิตก
มันขึ้นมาบ่
เด็กงูแล้วนี่นะ
กล้าขึ้นบ่ใช่บัดนี้
อ่ะ ขึ้นเอาเข่าขึ้นแล้ว
เอาขึ้นแล้วเหรอ <laughs> ขึ้นเอาของขึ้นแล้วเหรอลุงว่ะ
อืม
อันอันสอบเครื่องนี้นะลุงเบิ่งหน่อย
เขาแม่หน่อยมันเป็น
เขาปลูกนะหมุนมันง่ายดิ
นะพี่น้อยเนาะหลังจากลูกแต่ อ่า
ลูกชายก็ขึ้นมานะ
ถอดแต่น้ำเกลือพี่น้องเอ้ยยังวิ่นหัวอยู่ตอนนี้ก็ได้
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
อ่า
ข้าวยังลุง ตัวนี้ เอ้ย
ไหนวะ
ข้าวปลูกข้าวเจ้าตัวนี้ข้าวเจ้าตัวนี้ มันไปยังไงลุงนะอุ้ยขนลุกเลย
เอาไป
หาชื่อว่าข้าวปลูกมะคูนบ่ ข้าวปลูกมะคูนได้
ต้องจะมันสิ่งนี้
ข้าวพันสิบเอ็ด
ต้องสิ่งใส่
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อกราบทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน
ไว้เนาะบ่
อืม
สบายดี เอฟ ซี พ่อใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ยกเข่าบ่ได้ ยกเข่าบ่ได้หักคือมุนอยู่เมียงอันนี้
YouTube ปาบุญสาละวันอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย เอากะเสนอโตซ่าในจักหน่อยมื้อนี้พี่น้องเบิดมื้อเลยเนาะ อ่าอยู่ใน
ถอนถอนมาให้มันอยู่ข้างหนึ่งบ่ลุง
อ่าในเฮือนในซ่านในหัวในสวน ตอนนี้กำลังจะหาเขา ปลูกไปหว่านเนาะ
มันอยู่ในป่านนั้นนะ
หว่านอยู่นะ
บ้าฉันแถวนี้บ่สะ
ลุงจันทร์เนาะเพิ่นก็มาไถให้ทางลุงกันแหละเนาะ
หลีแล้วเมียแท้
แต่แต่หว่าน
อ๋ออย่านอกเขาไว้
ย่านฝนตกถ้าบ่หว่านนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ประตูได้
อันนี้เฮาหว่านแล้วฝนตกลังยังว่าใครแน่
ไม้อยู่ไม้นะ
เอาวินเนอร์ขึ้นบ่ลูก ระวังงูเด้อ
เฮาบริการได้บาทนี่ พระเจ้านี่
นี่คือเจ้าวิชันนี่เจ้าวะ
บ่นี่ทางนี้นะเบิ่งแล้วบ่มีทางนี้พระเจ้าเบิดทางนี้
ดีเฮ้ย ชอบยังเรามา
คือมิ้นเน่าบ่
สับดำบ่
สำหรับลูกเสียบเรื่อง
ซีเมนต์โฉบไรเนาะ
เอาไฟโคมป่ะ
เมื่อนั้นพอวันนี้เห็ดข้าวเหียสอบหนึ่ง
ฮะ
จะเอาไปมู่เมื่อนั้นแม่เขาปลูกได้นะ
เขาปลูกป่ะนะ
<laughs> เขาปลูกลุงหน้ามาให้
คือมินบ่เคยมีอย่างมีไข่เน่าป่ะ
เบิ่งดูหมาอีกใครยัก
มากินไข่ไก่จากวิน
อยู่ข้างในหูไข่นะ ไข่บักหลายนะ
อืม
บางแน่บืนหัวอยู่นั่นกะ
ตกเดี๋ยวตก
ตัวอยู่ในอยู่
สบายดีปะลุงไหม
ไม่นะในอยู่บ้านเนาะ
เอ้าอย่าประตูเอาขึ้นก่อนวะ
แล้วก็ออกไปเด้อย่านเด้อย่านงูเด้อ
ไปข้างในลุงงูน่ะ
งูออกมาเราไปจัก
เข้าไปในลงลุ่มพี่บ่
งูอยู่ในซางเราเป็นของโตวักใหญ่มา
เจนี่บ่มีบ่ลุง
หาเขายังนะ
เขาปลูก
หมดแม่ นี่คือ
นี่บ่
อย่างนี้บ่ทางนี้บ่จ้ะ
ก็คือ
ทางนี้บ่แม่นนะทางทางนี้เขาเจ้าทางนี้นะ ปืนมึงดูซะ
วิถีชีวิตแบบบ้านๆพี่น้องเนาะ
สอบสีสีสีสมนี่ยังเขาเจ้า
เอาวิน
มาให้มันบอกที่ผมมาให้นะ
หากสีดำนะเนาะ
ตอนนี้ยามคอยคำลงแรงพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขาดไปแล้วกระสอบไป
อ่าเริ่มเคี้ยวขจีแล้วหญ้ายังให้งัวกินเนาะ
อืมเนี่ยลุงหนูว่าคือมันยังไงนี่
รู้แล้ว
อืม
งูขึ้นมากินหนูจากเนาะ
มีบ่ งูก็ขึ้นมากินหนูเนาะ
อืม
นี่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 เขาปลูกงั้นตัวนี้ นี่เด้ พันสิบเอ็ดนี่เอ้ย
อันไหนเนาะ
นั่นแหละ เอาง่ายไปพุ่นไปยังตัวนี้
หากระปู
เอาลงมาสีเลยไปยังเฉย
แต่ละสายพันธุ์บ่คือกันฮะ
บ่มือหนาวขึ้นไปสีขึ้นมาให้ลุงเอาลงเลยน่ะโอ้ โอ้เรียบร้อย พันสิบเอ็ดเจ้า <laughs> พันยัง
สอง พันสอง
พันพันสิบสอง
บ่ขึ้นไปลูกย่านย่าน
เอ็ดเอา
พุ่นน่ะ พอได้ลุงเอ้ยมันมันอยากมันอยากอัน
เปื่อยเลยได้ดิ
อืมสอบมันอยากเปื่อยเลย โอ้
มันจะเบ็ดบ่สิวันนะ
พันสิบเอ็ด
วันจะกระสอบ
สอบหนึ่ง
พอแล้วกระสอบเดียวเนาะ
พ่อว่าลุงจะวะ
เนาะ
อืม
เออคนเดือดไปแล้ว เขาพวกใหญ่เลย
ได้ยังขึ้นมาเอาอีกบ่
อืม
ได้ยังมาหาคนอีกดิ
พอเลยมันคนน้อยอีก
อืม
อันตัวอันตัวนั่นกัดได้สลุงจะเป็นตัวใดจะเป็นเขาปลูกไปจัก
แต่กระปูคือตัวนี้ตัวนี้แตกวัดนี่
นี่นี่เบิ่งดูตัวนี้ตัวลุ่มนี่เขาเจ้าเนาะเขาเจ้าเขาเจ้า เขาอืมเขาเจ้าตัวนี้กะ
เจ้า เจ้าก็อ่างว่าคือเจ้างันเนี่ย
เจ็บ
เขาเจ้าอันกลางหรือว่าบ่
บ่
กลางเนื้อนี่บ่
ไม่บ่เอาเมื่อกี้นะ
อืม
ฮะงามหน้ากี่บ่
เออนี่แหละ
อืมเอารถเข็นมาใส่เอาแล้วสิเด้อ
ตัวมันไปมืออื่นได้ให้เราลงโจมลงไปให้พกไว้เลยมืออื่นก็จะได้เอาไปเลย
ยัง ใช้
เข้าจะเอาไปซีได้
เอาลงมาแม่จะไปสีสีชอบ
เอาลุง
ตีกันเขาตรงนี้แล้ว
อืมก็เอามีนะ
แถวสามหลอกกันเด้อ
อืม
มันคือสูบมีเอาสูบมันราวคือสูบ
เอากระสอบมาซบด้วยเด้อเฮ้ยน้ำดอกนะ เอาลุงจะทับหัวเลย
งูเลยงูเลย
เฮ้ย เฮ้ยงูงูงูไว้ไว้งูงูขึ้นมาเลยเฉย
ขึ้นไปยังน่ะ
ลงลงงูงูลง
เอาลงเฮ้ยเอาลงรถพูนี่นะ
ยัดงูเลย
โอ้ย
งูเลย
<laughs> งูงูลุงว่างู ขอได้เฮ้ย พอได้ ปุ๊บ
โยนเลย
เบา เตะได้ ผ่าได้ลุง โอ้ห่านว่าแล้วขอยว่าแล้วขอยว่าแล้วน้ำมีมันโปรดเลยนี่ ชันขึ้นได้ปะ อันนี้อยู่ห้อง ห่านฝนตกเลยเด้
ซีซีมาตอนหลังซีกเลย
ฮะ
เบิดไว้ฮะ
ไม่กินดิ
กินเนาะ <laughs> เป็นหน้าโตพอดีอยู่
ไม่ได้กินดิ
เด้อ
นี่พอ
พอ พอแล้ว พอเนาะ สองไปเอาข้าวเจ้าอีกชอบหนึ่งก็
แห้งก็ยังเห็ด
โอ้ย แห้งกูรกเจ้าน่ะ
นี่ เห็ดลอยอ้อยแอ ไปได้ มาวิน ใช่
ตัวนี้เลย
ตัวนี้วานบ่
ตัวนี้ว่าน
ไปเลยบ่นี่กัน
เอาลงมาใส่รถเลย
กำปากก่อน
คอยได้ ปวดอีกแล้ว หันหน้า โอ้คอนถึงลูกไปเลย หน่อยๆนี่ ใส่กระแจนะอัดในลุงเอาพึกพึกใส่หัน
มาเลยงูเด้อ
โดยใช่ดุ
งูเกี่ยวเด้อ
อืม ฝนตกแหละบ่ทันแล้ว
โดย
บ่ทันดอกหวานกะ
บ๊ายบายเลย
ไปเป็นอะไรนะเอาเขาไปหวานก่อน ไปหวานจะไปซีเมื่อเราบ่ลง มือพอกันเด้อ มือพอกัน มือมาอีกบ่ ขอไปอีกบริวิตอ่ะ อ๋อ ออกมา หน่อยหน่อย
จึ๊บ ไปสบายดีป้าลุงก่อน สบายดี
สวัสดีป้าลุง
สบายดีก่อนไม่ต้องคืนไม่ต้องคืนสบายดี คืน ตกแล้ว
บอยบานเลยบ่
เอา
เจ้าคนว่าไปก่อน
ฮะ
เจ้าคนว่า
บ่ได้พัดบ่
คุณถือลูกจัก กิน
ฮอดบ่
ห่อนแล้ว
ฮอดแต่ก็เอาออกไป
ไปอยู่ทางเพื่อนน้ำเมื่อยลูกไป ไปอยู่น้ำเอ้ยนิ้วได้ลูกเด้อ ไปอยู่น้ำเอ้ยนิ้วเด้อ ขี้ฝุ่นนะ
ที่ที่พูดหลายแฮมตัวนี้น่ะ
ไปไปไปลูกขึ้นฟังไป เราไปน้ำข่อย
อยู่แน่บ่ฮอดหรอก
ฮอด
โอ้ย ไปฮอด น่าลูกนะ เชิญมาเนี่ยเออเชิญ ไป
พักเขาก่อนพี่น้องเลย ไปวานเอาพักเขารีบออก
คอยคอย คอยเด้อคอยเด้อ คอยเด้อ เฮ้ย แพงกันบ่ลูกนะ แพงกันแพงกัน
ฮะ ยัง
ยัง
ยังบริคาด
เหี่ยบ่จักเถ่า น้ำกระทังกันได้ลูก เพื่อนน้ำกระทังกันได้ใช่ไหม
อืม เอาแล้ว คนนี้บุไร อืม อืม มีที่ มีที่มีตรงออก
พัดออกน้ำบ่
เออ
สรุปแล้วบ่มีข้าวนั่นมีแต่ข้าวมีแต่ข้าวเฮีย
โอ้ยนะ
ว่าแต่เพิ่นเฮ็ดเป็น
โจกบาทหนึ่งรถ เออ
ถ้าซิดออกวะ
ตั้งเฮ็ดชิดเด้นี่ดิ
เอ๊ะ เอ๊ะช่วยเยอะ อืม พัฒนา
หายไผอยากลองแอวอ่อนนะ
อ่า
โอ้ยผัวคอยเรื่องอย่างวันตะเกา
<laughs>
<laughs> เออพัดไว้ให้ลุงกับป้าวานพี่น้องเลย
เนี่ยเนี่ย
เออ
ครูแล้วสิขาดแล้วเมื่อกี้เนาะเห็นราคาเนาะ
เมื่อแล้วเราว่าว่านไปโลดมือจะมาคาดให้เราอ่ะ
พอดีได้ขี่อันว่าฝั่งอีไทยเปื่อยลงพอดีคักแล้วอ่ะ
อืม
อ่า ก่อนก่อนจังเนาะ
อืม
ให้นั่นเราเราถ่ายเมื่อไหร่บ่
อืม
อ่าเขาบอกแล้วเรา
จะให้ได
ถ่ายบ่ได้
ยังทันได้ไถ
ดินเฮตอนนั้นมันถ่ายบ่ได้แล้วอ่ะ
อ่าถ่ายบ่ได้เบิ่งเดี๋ยวเราขูดเบิ่งนะ
อืม เราลงไปทางนั้นเด้
อืม ถ่ายได้แต่บางบอลเหรอแท้นี่คือกัน
สบายดี
บาดีปะ
บ่อนใดเฮาอัน
มองนี่ก็ถ่ายได้คงหนึ่ง
นั่นก็เอาและว่ะ บ่บ่อนบ่อนไหนได้บ่ได้เฮาก็บ่ได้เฮาก็นั่นเอา
แพงบ่
อืม
มันดินแห้งบ่มีขี้ดินอันนี้เลย
อืม ใช้เจ้าก็คือกันในเท้า
ของเจ้าตอนนั้นแน่นี่น่ะ
นี่ ของคอยอยู่พุ่น
โหกับมีออกน้ำแน่แน่เนาะ
นะ
ระวังเด้อระวังไฟเด้อ
อย่าไปมันใคร มันกะสิให้จะมีแต่มันกะ
บ้านบัดเพิ่นบัดแม่มีแต่นั่นว่าบัดบัวเฮ็ดโห
อืม อืม ทำจริงมันของคอยนะเมื่อกี้นี่ของเจ้านะ
ผัว โอ้เถียงเมียนะเถอะ
เอาไปเอามาเลยทั้งใดตึกดิ
อืม
พอแจ็คสะ
พอแล้ว
โอ้ยจำได้มันไม่ได้มันไม่ได้รีบเด้
พอแล้วพอแล้ว ให้ไก่กิน
เพิ่นเอิ้นซิดอันนี้เพิ่นเอิ้นพัด
น่ะบ่ได้บ่ได้โอเคมา
อืม อืม
พัดไปพัดมาเดือดเข่าสอบหนึ่งไอ้ที่อันเดือดเข่าทางหนึ่งสอบหนึ่ง
อืม
ซิดออกว่าเด้
สอบหนึ่งนี้ได้บ่สองไห้
ได้อยู่
หมดแล้วแบบกาวาประมาณว่า
โอ้ ได้อยู่แล้วมันเท่ากับบริวารทีเด้อืม
บริวารที่ที่
นายใหญ่เฮาเข่าสองสอบนึงเด้น่ะ
สองสอบบ่
สองสอบกับบริวารจ้ะ
อืม
โอ้สองสอบก็ใหญ่แล้วอันลายแล้ว
อืม
ป้าใหญ่นะหน้าสาวให้นะสอบเดียว
อืม
ใหญ่สำคัญกับของเจ้าหั่นแหละเผลอๆใหญ่กว่าอีกจัก
เด้
ใหญ่กว่าให้ใหญ่ของเจ้าอีกนะค่ะ
สองสอง
สอบเดียว
อืม
สอบสองสอบอันว่าสิสองกับบ่บ่ทันเต็มหั้นนะ
อืม อืมเอาอีก
จะห้ามไปช่วยใช้งานนี่คือมันเอากระสอบมา
ไปสอบบ่มีบ่เฮาเอาขึ้นเหล้าเนาะนาน่ะเฮ้ยแม่งสาน่ะ
ประตูไม่ใช่มะม่วง
นิว นี่เอากระสอบตัวนี้พอให้ลูก นี่กระสอบ
จะสอบตัวนั้นมันเอาขึ้นเล่าเลย
นี่กระสอบ
อ้าวอะไร
แซ่บแบ่งต้องแบ่งครึ่งผู้ละบาทต้องว่า
เฮ้ยกระทังเด้อ
โอ้หลายได้ปะลองปล่อย <laughs> ไปสิบ่ได้ เออแม่นบ่ได้เนาะ
แม่นว่า
เอาแม่นะกระสอบม่วงต้น
เจ้าไม้เบิ่งตัวไม้ดูเจ้ากองไม้ดูเจ้า
ขาด
เขาจะไม่มีเบิ่ง
อยากได้อยากได้ โอ้ยแม่ได้นี่นะ
แม่นยัง
อ่าเห็นบ่
เจ้าคือบ่ซิดซะ
บ่ขอยานออกเบิด
ให้เด้เด้ออกเลยเด้ สิเลย เบิ่งก่อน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 ตัวนี้
อย่าจะพิสูจน์รถ
เจ็ดเบิ่งเบิ่งอ่ะ
เออได้มีอยู่มีอยู่
อย่าเถียงป้าอย่าเถียงป้า
มีอยู่มีอยู่แต่ว่าธรรมดา ก็ออกแน่แหละ
<laughs>
ซีเมนต์ตัวนี้นั่นเนี่ย
ตัวนั้นได้ออก
ถ้าเป็นหมู่บุญนะบ่
มู่แล้วมู่แล้วฝากอันเมื่อน้ำในตู้นั้น
ข่อยก็ยังไม่ได้มู่ บอกบอกว่าเตอร์ยังลืมฝากเงินมากิน
ฝากมา
อืม
มันไก่ก็เลยฝากเอาหรอ
วีวันแข่งฝนพอดีเปียก หนาวจักหน่อย
ระวังคบกันเด้อเสียงก็อ้าอยู่
อืม เดี๋ยวมักใส่ความรุนแรงไงน่ะ
อืม
วิน
ออกไว้หนึ่งก็พอแล้ว
โอ้ยพอพอว่ามันตื่มกันสินะ
อืม แม่นบ่เนาะ
จังว่าห่อนไปห่อนมามีแต่ตัวตึงไงติ
อืม หอนไปหอนมาเราเอาตัวตึงออกมาให้แล้ว
อืม อืม
ชอบหนึ่งกลายเป็นทางนึงเขาว่าอยู่
ฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ย
โอ้พุ่นทางนั้นมึงแน่เลย
เนี่ย ไก่
งัวบ่
ไก่ไก่กินข้าว พอแล้วปะ
เนาะ
ได้แล้วฉันนั่งก็ได้
ฮึบ
เหี้ยใช้อะไรเด้เนาะ
ไหลเด้อ
ไม่ ป่ากับลุง
ตายแล้ว
อ่าพักผ่อนลงในลงหน้าปีนี้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศแบบนี้หาเบิ่งได้ยากเด้เนาะ บ่เคยเห็นเด้ไปได้ยากเด้โอ้ย
โอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
ยันยุกยันยุก
คนยุค โอ้เนาะ โดย
ใช้ลูกสาวเด้
ลูก
เซล
ทางใดเลย
ลูกหายกกากำลังระบาด
แล้ววันนี้เนาะ เดือนพอกิน ลงทางไหนดิ
เด้อ
บ่
หน้าโคกแรก อึบ
พอกินแล้วนี่ก็ไม่แล้ว
กะ
ไหน
นู่นบาดนี้
จะได้บัตรนี่
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
วานให้ได้เด้ก่อนบาดนี้เนาะ
อืม
ขนาดขนาดยังบ่ทันได้
เอ้าลงมานั่นได้ป่ะนะ
ขนาดยังบ่ทันได้วานก็ยังหญ้าเนาะ
อืม
อ่า
โอ้โทษหยาหลายแท้เนาะ
เออ
โทษบาท
อันนี้เขาไถ ไถได้ยังบ่ทันได้นั่นได้นี่เนาะ ยังบ่ทันได้อัน
คาด
คาดทับลง
เอาวานก่อนบ่
วานก่อน อ๋อจักสิแม่นหญ้าจักสิแม่นหยังแล้วขึ้นบาดนี่พี่น้องเอ้ย
ตอนนั้นพุ่นสิมุ้ยหญ้าเนาะงามแต่ตอนเนาะ
อืม
เออมัน
ดำจับ
เพราะว่าไร่นี่เป็นไร่เก่าเด้
ดินดำไหม
ไร่ บ่ได้หลุดไร่นี่
อืม
ไปจกเหงาดิ
อืมดีไดเนาะบาดนี้พี่น้องเอ้ย แก้ไขปัญหานี่ได้เด้ มาลงมาโลด
ได้ป่ะ
สองคู่นี่เดี๋ยวพอแล้วให้นี่
เอาเอาเอาดึงของรถนี่เนาะ โอ้ยจะสั่งเฮ็ด มันลงแท้ๆนี่
เออมันต้องให้ผู้เดียวผู้หนึงได้บาท นะ
ลงฮอกันบ่
ลงได้บาท
ผมคาถาก่อนได้ว่า
เขาเปลือกเสียก
เออ
ว่าไม่นข้าวสารเสียก
เอาวีได้น้ำแข็งอย่างมัน
นี่บาทเอาคู่ก่อนพี่น้องสามบาทได้เห็นบ่
อันนี้เจ้าว่านเข่าเลยได้เจ้าอย่าเข้าใจว่านกล้าได้พอ
นี่นะ
อืมเข้าใจว่านกล้านี่ห่วยแป๊บเดียวก็บ่ได้
คนห่างบ่
ห่างแล้วอ่ะ
อืม
ก็คือว่าจันอยากจะตายว่านกล้า
ต้องให้ข่อยบ้านผู้เดียวได้เพิ่นบ่
ไม่ใช่ได้ฮู้บ่
โอ้สวัสดีพุทธจักเนาะ
พอดีได้เจ้าเพื่อนนกเพื่อนนง
ต้องแอวอ่อนๆได้เพิ่นว่าเนาะ
อืม โอ้โหผึกผึกนี่มันก็แล้วไว้หรอกเนาะเอ้า ฮู้
เด้อ แล้วนะเสือสีมือข่อยด้วยนะ
อืม
ที่ก็ห้างแหละไป
มันว่าขาดมันก็สิบ่เนาะไปนำขาดบ่เนาะ
ไป
ขาดน้ำหยังก็ได้
ถ้าเบิ่งดินนั่นนี่ขาดง่ายอยู่นี่เนาะ อืม
โอ้ เอา
เอาเลยวาดเลย
ก็เอา
ความจริงเลยเจ้าบ้านมาแต่พุ่นนะพ่อจะได้เอาเข่า
อืม
นี่รถเบรกเอาเข่าไปนะ
ก่อน เด้อ เราเฮ็ดเวียกบ่ได้เว้าได้พี่น้อง ต้องขออภัยเลย
ตั้งมุกตั้งใจบ่ อืม
เหือนบ่ออกเนาะ
โอ้เสียงกบเสียงเขียด โอ้ไห้นี่คักอะไรไห้นี่เนาะ
บ่มีหญ้าเลย
โอ้คักคักไห้นี่งาม อืม
เออบัด โอ้คู่หนึงมันก็สิแล้วได้นี่เนาะ
อืม เห็นงานหนึ่ง
สูตรใหม่วิธีใหม่ ที่ได้กินหรือบ่ละ โอ้มาเข้ามาบาดนี่ ซื้อช่วยกันเด้อ บาทฮอดใส่แล้ว
อืมมุ่งหน้าซื้อไปเลย มันได้งานหนึ่ง อืมแถวนี้ยังบ่มีนี่ <laughs> นี่นี่มองนี่ <laughs> ยังหัวโลนอยู่ เออ หัวล้านกลางได้จังหน่อย
นั่นแย่จัง
หัวล้าน
นั่นนี่ใช่เนาะที่ได้เป็นเศรษฐีจังน่ะ
อืม
เป็นล้านกลางแล้วละ
เดี๋ยวเขาก็เบิ่งมิดมันอยู่เลยเนาะ
อืม
เพราะมันเป็นกระสอบมันว่าให้นี่
ชอบหนึ่งจัก สอบแล้วให้บ่อยู่ อันนี้เขายังก็เพิ่นเอิ้น เขาพันสิบเอ็ดบ่
เขาบอกเลิกบ่
จักเห็นแมงวันนี้พันสิบเอ็ดบ่ เขาพันสิบเอ็ด ภาพบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนายามแมลงพี่น้องเอ้ย ทางลุงจันทร์เพิ่นกลับมาหว่านข้าว อ๋อโธ่ เตรียมออกมาออกผล
วัดก้าเดี๋ยวว่าจักสิวาดหยังเนาะ
<laughs> สิวันกาสิวันเข่าพี่น้องเอ้ย วันเข่าแล้วเนาะ วันกาก็ต่างหากกันในวันเข่า เห็ดหน้าวานพี่น้องเอ้ยแบบบ่ดำ อ่า เดี๋ยววันปุ๊บมีถามันสุกหรือเกลียวเลยว่ะนี่ เอาชาวโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะกับบรรยากาศทาพาพี่น้องเมืองมันนี่กับบ่มีหยังหลายเนาะอยู่ในครอบครัว ซอยทางเวียกทางงานครอบครัว เฮ็ดนาเฮ็ดนาพี่น้องเนาะซอยชีวิตชาวไร่ชาวนา หลังสุฟ้านาโซดินพี่น้องเอ้ยถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเพิ่นว่าเนาะ เอา เป็นภาพบรรยากาศธรรมชาติพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้พี่น้องนะครับไปชมกันเด้อเนาะ ไปจ้าพี่น้องกันเนาะสำหรับคลิปนี้บุญขอลาก่อนพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีกันเบิดสุขสุขคนเด้อที่เข้ามามาชมเนาะ พบพอคลิปหน้าคลิปนี้สบายดี